เฮ้ย อาบน้ำแต่งตัวยัง
เรียบร้อยแล้ว ไปไหนมา
มาไม่เอารถมา อะไร ล็อกเอ้ยล็อกไว้ทำไม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงกดเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมกำลังจะ ไปรับรถนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์ครับที่ผม หาซื้อมาไว้ใช้งานนะครับก็เป็นซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเด็กนะครับไว้ไปทำงานครับขี่ไว้ใช้งาน โอเคก็ผมมานัดรับรถกับเขานะครับที่บริเวณนี้ครับเป็นหน้าวัดนะครับ หาตำแหน่งที่มันนัดเจอกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวพอเข้ามาถึงแล้วเนี่ยนำทางเขานะครับเข้าไปที่บ้านผม แล้วก็จะดูรถดูอะไรกันที่นั่นนะครับ เดี๋ยวรอเขามาถึงก่อนนะครับก็ น่าจะใกล้แล้วแหละครับตอนนี้ โอเคครับตอนนี้พี่เขาก็มาถึงแล้วนะครับผมก็กำลัง นำทางเขานะครับเข้าไปที่บ้าน เพื่อที่จะไปดูรถแล้วก็ ดูเอกสารแล้วก็เช็คสภาพรถนะครับก่อนที่จะโอนเงิน ค่ารถนะครับให้กับพี่เขา โอเคครับก็ ให้พี่เขา
เปิด
เอารถลงมาจากรถตู้นะครับ
บาส
อันนี้พี่อยู่แถวพัทยาเนี่ย
อยู่ใช่
โอเคหมดแล้วอ่ะผมบอกไป
เดี๋ยวบันไดเก็บก่อน
เข้าบ้านเลยโอ้สวยว่ะ
สวยครับ ไม่หมื่นเดียวด้วย
รถไม่น้อยมาก
ครับเดี๋ยว
เป็นปี59ใช่ไหมพี่
ครับ เติมน้ำมันหน่อยนะพี่ไม่ได้เติมมาเพราะว่ากลัวมันไปเกาะในรถ
โอเคโอเค
ไม่13,000ตอนนี้พี่ก็ไปตั้งเวลาเอาเนาะ
ครับ
อ๋อตั้งอยู่แล้วมีเป็นไอ้นี่แล้ว
10 โมงตรงอยู่ 10:40นุ่มเลย
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับผมก็ได้โอนเงินกับพี่เขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพรถโอเคมากนะ ก็มีร่องรอยบ้างนิดหน่อยนะครับตามการใช้งาน ก็รับได้ แต่รถคือกริบมาก ใหม่มาก น่าจะไม่เคยชนเคยล้มเลยด้วยซ้ำนะผมว่า เพราะว่ารถมันนิ่งมากอะครับ ตามจุดเปลือกแฟริ่งอะไรต่างๆก็ แน่นไม่มีคอนไม่มีเขย่าไม่มีก๊อกแก๊ก โอเคเลยครับกับพี่คนนี้นะครับเดี๋ยว ผมขี่ไป หาเด็กก่อน เอาไปเซอร์ไพรส์กันแล้วมา โอเคครับก็ตอนนี้กำลังเข้าไปที่บ้านนะครับ ไปดูกันว่า เมื่อเด็กผมเห็นแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ เฮ้ย แต่งตัวยัง
อะไร
อาบน้ำแต่งตัวยัง
เรียบร้อยแล้ว ไปไหนมา
อ่ะเอารถมา อะไร ล็อกเอ้ยล็อกไว้ทำไม
หนูไปอาบน้ำมา
เฮ้ย อยากได้เหลือเกินสีเนี้ย
แล้วลูกเอาจริงด้วยไหน
มีรถจอดอยู่บ้านพ่อไง
ถึงว่าแล้วทำไมลุงไปนานจังเลย
อ่ะก็ไปรอเขารอรับรถเขาไง จอดไปเนี่ย <laughs> เซอร์ไพรส์มัน
สวยมาก ขี่จังเลยลุงสอนให้ขี่หน่อยสิ
เฮ้ยสอนขี่อ่ะเอ้ยยังขี่เป็นเลยเราอ่ะ
อ้าว
ก็เนี่ยแหละเดี๋ยว ช่วงนี้ก็ให้พี่ขี่ไปทำงานก่อนแทนอีดำ มันก็มีตำหนินิดหน่อยเนี่ยหัวฝานี้ไม่มีอันนี้หายไปข้างอันนี้หายไปข้างนึง แต่มันก็ไม่เป็นไรเล็กๆน้อยๆ เนี่ยถือว่าสภาพดีที่สุดแล้วที่พี่หาได้ช่วงเนี้ย อยากขี่พี่ขี่ไม่เป็นเลย เดี๋ยวให้พี่เก็บสภาพก่อนมันจะมีบางจุด
ทะเบียนอ่ะลุง
มันจะมีโซ่มีอะไรที่ต้องเช็คอีกทั้งน้ำมันเครื่องทั้งอะไรเดี๋ยวไปทำทะเบียนเอกสารอะไรอยู่บ้านแม่หมดแล้ว โอเคทีนี้ก็นะครับ อีดำจะได้พักผ่อนสักทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดตัวรถนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวนี้ขอเอาไปเช็คสภาพก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นคันนี้นะ โอเคไปต่อกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ ผมจะพามาดูรถนะครับ msx นะครับ ปี 59 ครับ เป็นสีเหลืองดำนะครับ เป็น msx โฉมเก่านะ เหตุผลที่เลือกรถ msx คันนี้มาใช้นะครับ ก็เด็กผมเขาอยากได้ก็คือจะต้องเอา msx เท่านั้น ตอนแรกผมก็บอกว่าเอาเวฟ125 มาใช้ดีกว่าไหมมันก็ใช้งานดีนะ แต่เขาไม่ชอบเขาจะเอา msx ให้ได้เลย ก็เลยหาสีเหลืองด้วยนะครับ ต้องการสีเหลืองด้วย ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ เดือนนะครับ ประมาณเดือนเลยกว่าจะได้รถคันนี้มา ตัวรถเนี่ยภายนอกอ่ะบอกเลยว่า ดูดีมากๆเลยนะครับประมาณ 80% ถึง 90% กับราคาที่ผมได้มาก็เป็น 24,900 บาท คือการดูรถมือสองเนี่ย ผมเนี่ยมีประสบการณ์ในการซื้อรถมือสองมา 2 คันและถ้ารวมคันนี้ก็เป็นคันที่ 3 เพราะว่า คันแรกที่ผมซื้อก็เป็นนี่เป็น CBR 300 นะครับ ก็เป็นมือ2เหมือนกัน แล้วก็คันที่2อ่ะเป็นเวฟ125 ที่ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็ มีการ service ดูแลกันไปชุดใหญ่ ก็อยากจะแชร์นะครับในเรื่องของการซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองอย่างหนึ่งว่า คือรถมอเตอร์ไซค์1คันเนี่ยมันจะมี รหัสเลข ประจำตัวรถเนี่ย2อย่างก็คือ เลขตัวรถกับเลขเครื่องนะครับ เลขเครื่องก็อยู่บริเวณนี้นะครับ จะอยู่ เป็นตอกไว้นะครับ เป็นตัวเลข เนี่ยมันจะเป็นเลขตัวถังรถก็คือ มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงคอม้าครับ ตรงคอบังคับเลี้ยวนะครับ จะอยู่บริเวณนี้ก็คือดูให้ตรงเอกสารนะว่าตัวเลขตรงไหม ที่เหลือก็ ถ้า เลขตัวถังเลขโครงเมื่อกี้ตรงในเล่ม เลขเครื่องก็ตรงกันในเล่ม ถือว่าเป็นรถที่ถูกต้องนะครับ ตามกฎหมายสามารถซื้อมาใช้งานต่อได้นะครับ ในเรื่องของสภาพภายนอกก็ดูกันอีกทีนึง ก็พยายามเลือกที่มันเหมาะสมกับราคานะครับ ถ้าบางทีเราได้รถมือสองเนี่ยราคาถูกมากๆเลยเนี่ย แต่สภาพคือใช้ไม่ได้เลย สภาพคือเน่าเลยมาสภาพแบบ แต่งมาเต็มเลยแล้วก็อะไรบางชิ้นก็คือแบบต้องเปลี่ยนเยอะแยะเงี้ย ต่อให้เราซื้อมาถูกนะครับ ก็ต้องมา service เปลี่ยนใหม่อยู่ดีก็หมดเยอะเหมือนเดิมสำหรับคันนี้ก็ผมก็พอใจมากเลยนะครับ คือเด็กก็พอใจมาก <laughs> อย่างที่เห็นไปในตอนที่ขี่มาให้ดูนะครับอ๋ออย่างหนึ่งครับ แนะนำว่าถ้าเราอยากได้รถมือสองมาใช้งานเนี่ย ให้เน้นสภาพเดิม อุปกรณ์เดิมๆคือควรจะมีให้ครบมากที่สุดนะครับ อันอย่างคันเนี่ยคือครบเลยไม่มีอะไรแต่งเลย เดิมทุกอย่าง ทั้งกระจกบังโคลนท้ายคือ ครบหมด ทีนี้มาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ก็เป็น 13,798 กิโลนะครับ ถือว่า วิ่งมาไม่เยอะเลยสำหรับรถ4 ปี 5 ปีแล้วล่ะประมาณเนี้ย เข้าปีที่ 5 แล้วแหละ อันนี้รถปี 59 ลองขี่ดูแล้วนะครับ ก็อาการปกติ ไม่มีปัญหาอะไร ก็มีติดนะครับ เพื่อนตัวเล็กไว้ตัวหนึ่งครับ เป็นเป็ดนะครับ คือรถมือสองเนี่ยเราลองคิดเลยว่ารถมือสองอ่ะยังไงมันก็ต้องมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับ ย้ำว่าตำหนิมันต้องมีอยู่แล้ว อย่างร่องรอย นี่พวกนี้มันเป็นอะไรที่เราควบคุมไม่ได้หรอก เราก็ต้องยอมรับในสภาพเอาว่า เอ้ย เราจะเอาคันเนี้ยเนี่ยแต่มันมีตำหนิตรงนี้นะ เรารับได้ไหม ของผมก็มีนี่ ฝาอุด ฝาปิดหัวโช้คนะครับ หายไปข้างหนึ่งข้างนี้มี <laughs> ข้างนี้มีแต่ข้างนี้หาย แล้วก็อีกตรงนึงที่ผมเจอนะ เป็นแฟริ่ง เปิดด้านข้างโยกได้ นะครับ มันโยกได้เลยแบบ ดิ้นได้อะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าตรงไหนมันหลุด หรือตรงไหนมันไม่แน่น เดี๋ยวจะไปให้ ทางศูนย์ Honda ครับเช็คดู เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันคันนี้มันเป็นยังไงบ้าง ไม่เคยเล่น msx มาก่อน นะครับ ก็นี่ครับร่องรอยอีกจุดหนึ่ง รอยถลอก ก็ ไม่ได้ทำคลิปมานานมากแล้วครับ ตั้งแต่ผมย้ายบ้านเนี่ย ตอนนี้ก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมละ ถ้าชอบหรือยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับ แล้วก็ คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่ามีอะไรจะพูดคุยกัน โอเค ก็สวัสดีครับ